รถยนต์เพกต้าออฟต้าเอสเตทห้าประตู รถยนต์ใช้มาสิบกว่าปีเลย ไม่อยากเปลี่ยนไง เปลี่ยนเครื่องยนต์มา เครื่องยนต์เพิ่งใช้ได้ปีเดียว ถ้าจะซื้อรถใหม่ เพียงต้าไม่มีตะตังขนาดนั้น วันหนึ่งงงเหมือนกัน สตาร์ทรถตอนเช้า ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังผิดปกติ ตอนแรกอะเข้าใจว่าท่อรั่ว หรือว่าท่อไอเสียมีปัญหา ฟังใต้ท้องรถนั่นแหละ ตอนเย็นเลยตัดสินใจกลับไปที่ร้านที่เคยเปลี่ยนท่อไอเสียชุดท่อแคชนะเขาถอดให้ดูหมด เราก็เสียตังค์เยอะนะตอนนั้นอะไป test ไปฟังท่อแคชหลังจากที่เขาเช็คแล้ว ไม่เกี่ยวเลย วันนั้นก็กลับมาก็ใช้รถปกตินะหนึ่งสัปดาห์ผ่านมา ตอนเช้าสตาร์ทรถครั้งนี้ดังเลย ได้ยินเลยว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมีการดังผิดปกติ แล้วเครื่องยนต์มีการเบาดัง เบาดัง เบาดัง นี่คือความผิดปกติที่เครื่องยนต์ไม่นิ่ง ก็เลยเอารถให้พี่แรกขับไปหาช่างกำพลแจ็คพอตเลย อะไรล่ะอะไรแจ็คพอตอะไร คอยล์จุดระเบิดทุกคน
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะพี่ครับ
แป๊บนึง คอยจุดระเบิดแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวหยุดก่อนทุกมือก่อน
บอกหน่อยว่ามันเป็นอะไร
เอา คอยจุดระเบิดสูบสาม ไฟไม่ออก
มันจะมีอาการยังไง
ก็เดินไม่เต็มสูบไงมันเดินไม่ครบสูบไงอาการเดินไม่ครบสูบเหมือนเรือเลย
ใช่ไหม
เดินบึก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 
เมื่อกี้บึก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 เข้ามาเลยอาการตกใจ
เหมือนเรือเลย
แล้วก่อนหน้านั้นช่างกำพลทำอะไรเช็คเช็คอะไรเช็ค
ก่อนหน้านั้นนะ
สายหัวเทียนก่อนนะ
ใช่ดูไฟออกหรือเปล่า
ปกติมันเปลี่ยนบ่อยไหมว่าช่างกำพล
เป็นนะร้อนร้อนเป็นนะรถอัดจัดๆเป็นนะ
อาจจะจัดเป็นนี่เคยเปลี่ยนยัง
ทำไม่ได้ น่าจะน่าจะยังนะ
น่าจะยังนะ
จำไม่น่าจะยังนะเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนก็คงจะมีครั้งหนึ่งอะแต่คงยังเนี่ยความคิดผมก็น่าจะยังนะอ่าโอเคครับ ประกอบแล้ว
กรอบประกอบแล้ว
อันนี้เป็นของแท้ปะ
ขอแค่นี้ เอ ซี โลโก้
ปล่อยไว้ไม่แก้ไขเนี่ยมันทำไมเครื่องมันดับปะ
ก็ มันก็ดับไหมก็ไม่ดับหรอกกำลังเครื่องมันดีอยู่
ขู่แต่มานึกว่าไอ้แม่งจะดับแม่ง
เดี๋ยวเนาะ
ยังกับรถยังกับรถไถปุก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  แค่เนี้ย โอ้โห ของเก่า
อ่าเสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กกลับคืน เสียบปลั๊กกลับคืน ใส่สายหัวเทียน
ต้องใส่ถูกเส้นไหม
ถูกนี่หนึ่งกับสี่คู่กัน
สตาร์ทเลยกุญแจอยู่นั่นอ่ะ
ไปครับ
โอ้โห หายสนิท ไร้เสียงอะไรเลยไม่เป็นเหมือนรถไถเหมือนเขาวที่แล้วแล้ว โอเคโอเคครับ
เสียงตังอาหาย
อ่า
เพกต้าไม่เคยเปลี่ยนคอยล์จุดระเบิด เอ้ยคอยล์จุดระเบิด ไม่เคยเปลี่ยนเลยครั้งนี้ครั้งแรก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อก่อนอะ รถที่เพกต้าใช้มันใช้แก๊ส แอล พี จี เราจะเปลี่ยนแบบหลักๆเลยก็คือหัวเทียนกับสายของหัวเทียน อันนี้แม่นมากเรื่องพวกนี้คือเปลี่ยนบ่อย แต่รอบนี้เข้าใจว่าจะเป็น ลักษณะเดิมปรากฏว่าไม่ใช่ เพราะเพิ่งเปลี่ยนมาไง แล้วเจอคอยล์จุดระเบิด ก็เลยเปลี่ยนคอยล์จุดระเบิดซะทำไมรู้ไหมคอยล์จุดระเบิดอ่ะ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะ มันทำงานกับระบบของหัวเทียนแล้วก็เครื่องยนต์ เพราะว่าเขาจะต้องแปลงไฟแล้วก็จ่ายเข้าไปตามสายจ่ายหัวเทียนเพื่อไปให้ให้ไฟไปโดนหัวเทียนแล้วก็จ่ายเข้าไปในเครื่องยนต์ แล้วรถจะได้เดินปกติ แต่รถเพกต้าเนี่ยพอสตาร์ทปุ๊บบึมบัมบึมบัมบึมบัมอ่ะบึมบุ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 มอ่ะเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรง สังเกตมาหลายสัปดาห์ ใช้ได้อยู่ประมาณสองสามสัปดาห์แล้วรอบนี้คือดังอ่ะ ถ้ารถใครอาการลักษณะเป็นแบบนี้ลองสังเกตดูนะ อาจจะเป็นที่คอยล์จุดระเบิดแล้วก็ได้ รีบเปลี่ยนซะ จะได้ไม่ต้องไปมีประเด็นตอนขับขี่ เดี๋ยวเผลอๆอาจจะดับก็ได้นะท่านเอ๋ย ไปแล้ว บ๊ายบาย